สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับ GoPro 9 นะครับ ว่าไอ้เจ้า GoPro 9 ตัวเนี้ย ใช้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเนี่ยชอบการท่องเที่ยวประมาณว่าไป backpack นะครับ แล้ว โดยเฉพาะตอนไปเที่ยวประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวในงานประเพณีช่วง กำลังจะเข้าช่วงค่ำเนี่ยผมเลยอยากรู้ว่าในเมื่อผมได้ซื้อ action cam มาละแต่ผมไม่ใช้ในการ action แต่ผมจะใช้ในการไปเที่ยวงานประเพณีตอนกลางคืน ผมจะเดินเล่นไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง พอดีเมื่อวานซืนเนี่ยเป็นวันลอยกระทงพอดีผมจึงได้นำตัว GoPro 9 ตัวเนี้ยที่เพิ่งซื้อมาไม่นานไปลองถ่ายบรรยากาศของ งานลอยกระทงนะครับยี่เป็งของเมืองเชียงใหม่ที่วัดโลกโมฬีเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ผลงานของเจ้า GoPro ตัวเนี้ยจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตามรับชมกันเลยครับ
เชื่อสิ่งนั้นย่อมสำเร็จ ถ้าโยมมีความเชื่อว่าทุกข์จะหมดไปโศกโรคภัยจะหมดไป ทุกข์โศกโรคภัยย่อมหมดไปจากคนไทย เพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมท่านทั้งหลายถ้าพยายาม โชจะกังของหลายอันเป็นปันลา สิ่งก็ควรดีมะโตวาอะสันนิธิโตวา อสัพปุริสโตวาจันทะอัคคิอัสสมิคะโคนะกุกุระอหิวิชิกามณิสัมปติปิอัจฉตระชสุกระมหิสยรคสาทีหินานาพยโตวานานาโลคะโตวานานาอุปัทวะโตวาอารักขังคันหันตุสักกัตตวพุทธรัตนังโอสัทธังอุตมังวลังหิตังเตวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวานุตโรสัพพสตะหิตตยะตวงตวงคณาหิ เตวะเตปริวเจระจตันเตอะมนุเสหิภวะเกพยะเกนาเกวิเสภุเตอากาละมรเนนะจะสัพพสมามรณะมุตโต ทิติตังอุทังธารนังวัจนังคลุงปเรสังเตสนังสุตวตัสสะอนุภวะตติ พุทโธพุทธังสุมา จันไร อุปัทวะกังวลอันตรายทั้งหลายทั้งปวงขอให้หมดไปหายไปกลับไป ในการสำหรับวันนี้ ขออนุญาต
คือรู้สึกว่ามือผมไม่นิ่งหรือว่า stabilizer ไม่นิ่งกันแน่ มีช่วงจังหวะที่แบบผมจะเหวี่ยงไปมานิดนึงนะครับ จะมีภาพสั่น shake นิดๆนะครับ ไม่รู้ว่าแก้ยังไง ถ้าใช้ตัว Super Smooth ตัวที่เป็น Boost Level 3เนี่ยจะเอารอดหรือเปล่า ซึ่งตัวนั้นผมก็ไม่ชัวร์นะครับ เมื่อวานลืมลองใช้ กับไม้ตัวเนี้ยเวลาถือก็ มันจะมีปัญหานิดนึง ไอ้ไม้สามทางตัวเนี้ยเวลาถือเนี่ยมันจะค่อนข้างโยกนะครับ มันจะเอียงไปเอียงมา มันจะค่อนข้างเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นปัญหาหรือเปล่า เวลาเราถือแบบเนี้ย หรือผมต้องหาตัวที่เป็นตัวคล้องที่คอมาด้วย เพื่อที่จะว่าเวลาเนี่ยถือมันจะได้ไม่เอียงซ้ายเอียงขวา เพราะรู้สึกว่าเวลาเอียงนิดๆเนี่ยเราไม่รู้ตัวเลย อย่างช่วงที่ผมถือเนี่ย นะผมลืมปรับเป็นเส้นขอบฟ้าให้มันดึงเขาเรียกว่า ให้ได้ฉากกับตัวถนนหรือว่าเส้นขอบฟ้าอันนี้ผมลืมตั้งไว้ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับนะแต่สังเกตได้ว่าภาพจะออกมาค่อนข้างดี เห็นหน้าผมเห็นบรรยากาศรอบๆ เสียงนี่เข้ามาดีมาก ก็คิดว่าเจ้าตัวเนี้ย เหมาะที่จะพาไปเที่ยวมากนะครับ คลิปหน้าประเพณีดีๆ มีที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาตัวเจ้า GoPro 9 นี้ลองไปถ่ายใหม่ดูนะครับ แล้วจะลองปรับตัว Stabilizer เป็น Level 3 ดู พร้อมกับปรับตัวเส้นขอบฟ้าให้ตั้งระนาบดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวรอดูติดตามกันรอบหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ